สวัสดีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะขึ้น rank Grand แต้ม 8,000 นะครับห่างหายกันไปนานนะครับทุกคนผมกลับมาแล้ว
แล้วตอนนี้ FC ทุกคนอยู่แรงอะไรกันแล้วครับ เม้นบอกผมหน่อยครับทุกคนตอนนี้เหงามากๆเลยคนดูตั้ง 3 4 500 คน เม้นคุยกันหน่อยครับ กดไลค์แล้วก็เม้นคุยกันนิดนึงนะครับทุกคนเหงาจริง มานะครับทุกคนเราจะมาวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ตอนนั้นเวลานั้นว่าผมคิดอะไรอยู่นะครับ แล้วจะเป็นประโยชน์มากหรือน้อยกับคนดูนะครับทุกคนไปฟังเลยครับ แล้วเกมนี้นะครับผมรู้เลยนะครับว่าผู้เล่นที่มากับเรานะครับ อาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เกมนี้ผมอาจจะลำบากหน่อยนะครับ ทุกคนไปดูเลยว่าผมจะเล่นยังไงนะ เป็นกำลังใจให้ผมครับทุกคนกดไลค์ให้หน่อยครับซีซั่นนี้ดันยากจริงๆ ขอเหอะทุกคนนะ ผมขอเหอะขอไลค์หนึ่งไลค์เองนะครับชอบแวบมาตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยหาลงที่เงียบๆนะครับ หาฟาร์มดีๆ แล้วก็ค่อยๆฟาร์มเลาะๆไปเอาของทีละนิดทีละนิด แล้วก็ค่อยไปยิงท้ายเกมนะครับ ผมคิดอย่างนี้นะในช่วงเวลานั้น แล้วเพื่อนผมไม่แยกเลยนะครับ ผมโมโหตรงที่แบบว่าเขามาแย่งของผมเนี่ยแหละผมก็เลยพยายามวิ่งหนีเขานะครับ แต่ว่าเขาก็ยังตามตุดผมติดๆแล้วตอนนี้ผมเจอคนนะครับ ผมไม่สู้นะครับ ผมยังไม่อยากพลาดนะ เพราะว่าเพื่อนเราเล่นไม่ค่อยเป็นอาจจะไปลบพลาดลบนะครับ เพราะมันตาอาถรรพ์เลยนะครับ ผมหนีเลยนะครับ ผมทิ้งเพื่อนเลยนะ ผมแช่งเพื่อนในใจนะครับว่าไปตายไวๆซะจะได้แบบไม่ต้องมาหาภาระให้ผมนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งไปแบบล่อคนให้ผมมาเห็นไหมเมื่อกี้ ล่อส้นตีนมาให้ผมอะแทนที่แบบผมแบบหลีกเลี่ยงการยิงอะเขาล่อส้นตีนมาให้อะตอนนี้ผมเจอคนนะครับ ทุกคนอยู่ในบ้านนะ ผมคิดในใจนะครับ ทุกคนบอกเพื่อนว่าอย่าไปโผล่ให้มันเห็นนะ อย่าเชียวถ้าไปโผล่ให้มันเห็นมันรู้ตัวนี่เราจบเลยนะ เพราะว่าเราดักยิงมันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเขาเห็นจุดเราก่อนนี่คือแบบเราเล่นยากนะครับ M60 นี่วัดตรงๆไม่ได้นะ มันต้องลอย แต่ว่าตอนนี้มีคนโทรมานะครับ ทุกคนผมปิดโหมดโฟกัสเกมก่อนนะครับ มันจะได้เล่นง่าย ๆนะครับ แต่พังเอิญนะครับทุกคนพอมีคนโทรมาปุ๊บมันจะแหลกนะครับ ขนาดไม่มีคนโทรมามันยังแหลกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มันแหลกกว่าเดิมอีกนะครับ ทุกคนผมเล่นยากกว่าเดิมมากนะครับ แต่ผมก็พยายามใจเย็นๆนะครับ ผมใช้ความใจเย็นของผมนะครับ ทุกคนในการค่อยๆเล่นนะคะผมอย่าเอามันให้ได้นะครับ เพราะว่าคนเหลือแค่ 20 กว่าคนนะ ถ้าเราตายตอนนี้เราก็อาจจะไม่ลบเยอะนะครับ ดีกว่าเราไม่ได้สักคิวจนกว่าท้ายเกม แต่ตอนนี้ผมโดนหลอยครับ ผมกำลังจะสวนมันแต่ว่าโดนไอตัวนั้นยิงนะครับ เจ็บหนักมาก เขาน่าจะมาเป็นคู่นะครับ ทุกคนดูทรงแล้วน่าจะเป็นเพื่อนกัน ผมวิ่งขึ้นมานะครับ ดักบันไดนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมได้ยินเสียงเท้าข้างล่าง ผมคิดว่ามันจะขึ้นมานะครับ ทุกคนผมก็เลยรอนะ แต่เขาไม่ขึ้นนะครับ เขาเอาระเบิดน้ำแข็งขว้างขึ้นมาแทนนะครับ2ลูก3ลูกนะครับ ทุกคน แล้วเขาก็วิ่งไปยิงเพื่อนผมนะครับ แล้วผมก็รู้นะครับว่าเขาวิ่งไปแล้วผมก็เลยจะมาช่วยเพื่อนแล้วตอนนี้ผมยิงไปนะครับติดกำแพงนะผมยืนไปผมว่ามันไม่ถนัดนะครับ M60 ต้องนั่งเท่านั้นมันถึงจะแรงนะครับแล้วก็ตายไปครับทุกคนถือว่าเราเล่นได้ง่ายนะครับถ้าที่ผม save อย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับคือถ้าผมตายก็คือลบแน่ๆนะครับเพราะว่าเพื่อนเรา save แต้มไม่เป็นเลยนะเราอาจจะแบบว่าลบเยอะเราอาจจะไม่ได้คลิปนะครับผมก็เลย save แต้มเป็นพิเศษอาจจะไม่ได้ kill เยอะนะครับทุกคนแต่ก็อยากให้ทุกคนศึกษาจากการเล่นของผมตอนนี้ให้ดีนะครับเผื่อมีประโยชน์ในอนาคตนะช็อตนี้นะครับทุกคนผมดูดีๆนะผมรอให้เขาวิ่งที่โล่งๆนะครับแล้วค่อยลากหัวนะครับทุกคนมันจะเล่นง่ายเห็นไหม เราต้องค่อยๆเล่นนะครับผมไม่รีบนะครับแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าคนเหลือแค่15คนเราตั้งที่ดีดไล่ยิงกันเลยนะเราอาจจะได้คิวน้อยนะอาจจะไม่ได้คลิปแล้วเพื่อนนี่ก็ตามหลังผมจังเลยนะผมไม่ชอบให้เพื่อนตามหลังเพราะว่าเขาอาจจะหาส้นตีนมาให้ผมตอนนี้ผมเจอตัวนะครับทุกคนผมเปิดก่อนเลยนะผมมีแต่ว่ามีตัวข้างๆมาผมก็เลยตัดสินใจถอยออกมาก่อนแล้วก็ลากหัวนะครับเจ็บหนักมาก M60 เจาะเลยนะครับเพราะ M60 นิ่งอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเจาะแล้วก็ยิงค้างไปดาวไปหนึ่งนะผมกลัวมันมีที่ชุบตัวเองนะผมก็เลยรีบมาซ้ำก่อนเลยนะครับแล้วมันก็กดยิงกดซ้ำตัวเองนะครับถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องเปลืองกระสุนนะครับทุกคนใต้วอลปิดไปหนึ่งจังหวะนะเก็บไอ้วอลเก็บของไว้ก่อนนะครับเนื่องจากมันมีเยอะนะครับแล้วเพื่อนผมก็ดูหลังให้อยู่นะไม่ต้องห่วงถ้าเพื่อนผมตายปุ๊บผมตั้งไอ้วอลปิดตัวเองเลยครับระหว่างที่ผมเก็บของอยู่นะผมกำลังชักแม็กเลยนะครับทุกคนแล้วมีตัวมาจากไหนไม่รู้นะครับผมลากไปทุกคนเห็นไหมครับทุกคนเมื่อกี้ผมลากโดนนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นมันไม่ยิงให้นะผมงงเหมือนกันโทรศัพท์เป็นไรแต่ว่ามีตัวดาวนะครับซ้ำไปนะครับลาเราคิวมาตอนนี้ผมล่อไป5คิวแล้วครับทุกคนแล้วยังมีอีกนะผมช่วยเพื่อนก่อนนะครับลากหัวแตกไปครับรีบซ้ำเลยนะครับทุกคนรีบเอาคิวนะผมกลัวโดนล้านนะครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับใต้วอลปิดไปนะครับแล้วก็เล่นตรงนี้นะครับยิงไปนะครับทุกคนเจ็บหนักมากแล้วก็ตายไปครับ แล้วผมมาดูตรงนี้ที่ AirDrop นะครับเพราะว่ามันมีที่ชุบตัวเองไม่ใช่มีที่ชุบนะครับมันมี เครื่องดีดนะครับเราสามารถดีดเข้าวงหรือว่าดีดเข้าไปช่วยเพื่อนได้ผมไม่เอาของเยอะนะครับเนื่องจากของผมก็ฟูลแล้วผมตั้งเครื่องดีดแล้วก็ดีดไปชุบเพื่อนก่อนเลยนะครับทุกคนไปเลยครับเพราะว่าถ้าเราช้าวงมันแรงมากๆนะครับแบบนี้พอผมมาโดดมาถึงปุ๊บนะครับทุกคนผมเช็คก่อนเลยนะว่าตรงไหนมีคนแล้วมีตัวโดดร่มมาใหม่นะครับผมว่าผมต้องเคลียร์ตัวโดดร่มก่อนนะครับผมปาดไปโป้งโป้งเจ็บหนักมากนะครับตั้งไว้ไอ้วอลปิดไปหนึ่งจังหวะเพื่อการไว้ก่อนผมดูโมโคครับแล้วปาดแบบไม่ต้องคิดครับทุกคนผมยิงว่าวไปเยอะนะเพราะฉะนั้นผมต้องยิงตัวนี้ครับตุยไปครับทุกคนเลยว่าเล่นได้เยี่ยมเลยนะครับมารีบชุบเพื่อนก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นความไม่ประมาทนะคนเหลือตั้ง11คนเราอาจจะลบเยอะนะครับทุกคน ไม่ใช่อาจจะลบเยอะเราอาจจะบวกน้อยนะครับเราเอาชัวร์ไว้ก่อนจะได้บวกเยอะๆนะมาครับทุกคนปั๊มยานะครับปั๊มยา200ปุ๊บแล้วแลก ซ่อมก่อนครับเหรียญผมเยอะมากเลยผมกลัวแบบไม่ได้ใช้นะครับทุกคนแล้วผมลืมแลกชิปอัพปืนนะครับทุกคนช่างมันนะครับมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับตอนนี้ผมต้องรีบเข้าวงก่อนไม่อย่างนั้นผมอาจจะตายแล้วข้างหน้านะครับมีที่ดีดพอดีนะครับทุกคนสวยเลยนะครับทุกคนครับผมอยากจะถามทุกคนว่าตอนนี้คนที่ดูใน YouTube ผมตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วผมจะได้ทำคลิปออกมาได้ถูกอายุแล้วก็วัยของทุกคนนะครับทุกคนโอเคนะครับช่วยเม้นบอกผมหน่อยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมอยากรู้จริงๆว่า คนดูผมเนี่ยอยู่ภาคไหนกันบ้าง แบบว่าอยู่ใกล้ผมหรือเปล่าอยู่ภาคเดียวกับผมหรือเปล่าอยู่จังหวัดกับเดียวกับผมหรือเปล่านะครับทุกคนช่วยเม้นบอกหน่อยนะผมอยากรู้นะครับว่า ใครอยู่ใกล้ผมบ้างตอนนี้ผมอยู่ลำพูนนะครับทุกคนอยู่จังหวัดอะไรกันครับอยู่ภาคอะไรเอ่ยเม้นบอกผมหน่อยนะ ผมอยากรู้มาก FC ของผมอยู่ภาคอะไรกันเอ่ยอยู่จังหวัดอะไรเม้นบอกหน่อยอยากรู้จริงๆนะครับผมขอละ <laughs> ตัดมาตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อนผมตายแล้วนะ แล้วผมก็ใจเย็นๆนะผมพยายามเอาคิวที่ผมยิงดาวแต่ว่าโดนลาดครับทุกคนถือว่าไม่เป็นไรครับผมจะเอามันแทนนะครับทุกคน ด้วยความที่แบบว่าเพื่อนเราตายแล้วนะเราก็ต้องเอาอันดับนะครับผมอยากได้ที่1ไปฝากคนดูมากเลยผมก็เลยไม่ดันนะถ้าปกติผมเนี่ยผมดันแล้วนะครับผมใจเย็นๆนะรอมันออกมาตั้งไอ้วอลรอเลยครับแล้วก็ยิงไปแล้วแตกไปนะครับ ตอนนี้ผมไป9คิวแล้วนะถือว่าได้อยู่นะครับทุกคนได้อยู่ตอนนี้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งใต้วอลปิดไปก่อนนะครับเผื่อกลัวเขาลากหัวเรานะ ผมรอไปเลยนะถ้าเรารีบเราอาจจะพลาดตายเองได้นะครับทุกคน มาตอนนี้ M60 ของผมเกมนี้รู้สึกว่าจะเฉิดฉายมากครับล่อไปแล้วครับ10คิวนะตอนนี้รู้สึกว่าผมไฟติดมากเลยนะครับทุกคน มาผมพร้อมงัดได้ทุกตัวเลยครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นความไม่ประมาทไปชุบเพื่อนก่อนนะครับตอนนี้ผมวิ่งหน้าตั้งไปชุบเพื่อนเอ้าแล้วมีตัวนะครับทุกคนตอนนี้ยังไงนางมายิงก่อนครับเปิดก่อนได้เปรียบโดนดับไฟแล้วครับทุกคนโดนดับฝันเรียบร้อยแล้วคือแบบ ผมเปิดเขาก่อนแต่ว่าเขาลากหัวผมก่อนแบบวิเดียวหัวแตกเลยโอ้โห เขาแต่ว่าดับฝันผมแล้วทุกคน อย่าลืมเม้นบอกนะครับทุกคนที่เราถามกันไว้อายุเท่าไหร่เดี๋ยวอยู่จังหวัดอะไรเม้นบอกผมหน่อยนะครับวันนี้ผมก็ขึ้นไปแล้วนะครับทุกคน 8,000 โอเค บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่